พี่น้องเชียงราย
เราจะส่ง น้ำใจนะครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลลำเพียกไปสู่เชียงราย ท่านนายกสวัยสายปัญญานะครับ และทีมงานเข้มแข็งมากเลยนะครับ นี่คือน้ำใจนะครับจากชาวตำบลลำเพียกเพื่อซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยนะครับนำโดยท่าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบลลำเพียกนะครับท่าน สวัยสายปัญญานะครับนี่นี่ท่านครับผม ท่านสวัยสายปัญญานะครับเต็มที่คนไทยไม่ทิ้งกัน กัน
ไม่ทิ้งกันครับเชียงรายนะครับเชียงราย
นะครับ รอรับเลยนะคือการรวมน้ำใจนะครับจากชาวตำบลลำเพียกเพื่อช่วย ภัยน้ำท่วมนะครับที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดเชียงรายนะครับ หนูมาจากไหนครับเนี่ยโอ้โหมาจากโรงเรียนบ้านหนองแคทรายนะครับ อ่านี่คือ นี่คือข้าวสารอาหารแห้งนะครับที่เราจะระดมเพื่อช่วยซับน้ำตา ภัยน้ำท่วมนะครับอุทกภัย ที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดหนองคาย นะครับเราจะไปสองที่ก่อน โอ้นี่ นะครับนี่คือรถ เจ สอง ผลไม้สดนะครับเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดแปด งวดนี้มาแน่นอนครับท่าน เรากำลังขนของขึ้นนะครับ ไปเพื่ออาซับน้ำตา ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับมี ข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มนะครับมากมายเลยนะครับจากชาวตำบลลำเพียกนะครับ น้องๆจากโรงเรียนบ้านหนองแคทรายมาช่วยขนของนะครับ อุ้ยงามแท้ๆน้องๆจากโรงเรียนบ้านหนองแคทรายนะครับมาช่วยขนของเมื่อวานนี้มาช่วยแพ็คของนะครับวันนี้มาช่วยขนของ ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับของกำลังใจ แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับจากชาวตำบลลำเพียกนะครับนี่คือโรงเรียนบ้านหนองแคทราย มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละมือคนละไม้เพื่อคนไทยไม่ทิ้งกันครับท่าน ของดีของตำบลลำเพียกนะครับขนุนมะละกอผลไม้ต่างๆนะครับเพื่อไปถึงก็สุกพอดีนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งวัน โอ้วันนี้ ทุกคนเต็มใจนะครับมาด้วยใจจริงๆเพื่อคนไทยไม่ทิ้งกัน โอ้ เด็กๆของเรามาช่วยขนของนะครับคือนี่คือน้ำใจนะครับเป็นเสื้อผ้านะครับเป็นเสื้อผ้า ที่เราช่วยกันนะครับเป็นเสื้อผ้าที่สะอาดและก็เป็นอาหาร แห้งนะครับเพื่อจะนำไปซับน้ำตา ผู้ประสบอุทกภัยนะครับที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดเชียงรายนะครับ น้องๆจากโรงเรียนบ้านหนองแคทรายนะครับมีจิตอาสาที่จะมาช่วย เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการซับน้ำตา ให้แก่ชาว ไทยผู้ประสบอุทกภัยนะครับ นี่คือรถ ที่จะขนของไปนะครับ ข้างในเป็น กล่องลีโอนะครับแต่ข้างในไม่ใช่แน่นอนนะครับ นี่ท่านผู้ใหญ่บุญคงนะครับวันนี้ เต็มที่เต็มที่ ไปซับน้ำตาภาคใต้เอ้ยภาคใต้ที่ไหนภาคเหนือ
ภาคเหนือ
ภาคเหนือหนองคายด้วยนะครับ ก็ นี่คือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของชาวตำบลลำเพียกนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำเพียกนะครับท่านสวัยสายปัญญาแล้วก็เด็กๆจากโรงเรียนบ้านหนองแค่ทรายนะครับมาช่วยกันซับน้ำตา ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันครับท่าน ข้าวสารอาหารแห้งนะครับทั้งหมดเลย ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ วันนี้เราได้น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองแคทรายนะครับมาช่วยกัน ขนของนะครับ ขึ้นรถบรรทุกเพื่อนำไปช่วยซับน้ำตา
ไอ้เฮา คุณสมบูรณ์ไอ้ซอยไอ้ลูก หลานเฮานี่
นี่คือผู้ใหญ่นะครับหมู่แปดหนองแคทรายท่านผู้ใหญ่บุญคงมิลเลประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองแคทรายนะครับนำนำนักเรียนนะครับมาช่วยขนของวันนี้สุดยอดมากมีอะไรจะฝากถึงผู้ประสบภัยไหมครับ
มีครับ ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับเกี่ยวกับที่ท่านได้สูญเสีย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่มาถึงตรงนี้ แล้วก็ขอให้สู้ด้วยอ่ากับตนเองแล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
โอ้โหนี่ครับเป็นความห่วงใยนะครับจากท่านผู้ใหญ่บุญคงนะครับแล้วก็นี่คือตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบล ลำเพียกนะครับของเยอะมากนะครับ เป็นการรวมน้ำใจนะครับจากชาวตำบลลำเพียกสู่ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ทาง จังหวัดเชียงรายและหนองคายนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกัน นี่คือรวมน้ำใจจากตำบลลำเพียกนะครับก็ขอให้ผู้ประสบอุทกภัยนะครับก็ให้ คลายทุกข์ไวๆนะครับนี่คือจากตำบลลำเพียกนะครับเอาชูมือ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกัน โชเฟอร์นะครับ ผู้จะนำอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ไปสู่ผู้ซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ นี่อ้าวชูมือ เข้มแข็งมากนะครับตำบลลำเพียกสุดยอดมาก อ่า